สนับสนุนโดยเบเน่พลัส บาย เบเนฟิตโปรตีน โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์
เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา น้องสาวและแฟนสาวพร้อมนายวีรศักดิ์นาคิน ทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้ ยื่นคำร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ ตามพระราชบัญญัติอุ้มหาย พร้อมให้ข้อมูลประเด็นข้อสงสัย รวมถึงข้อเท็จจริงที่อาจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้ ร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าครอบครัวของอดีตผู้กำกับโจ้ได้ขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ตามพระราชบัญญัติอุ้มหายพร้อมให้ข้อมูลซึ่งข้อมูลที่ได้วันนี้มีน้ำหนักแต่จะเข้าข่ายตามพระราชบัญญัติอุ้มหายหรือไม่นั้นยังไม่สามารถตอบได้ต้องขอเวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกระยะโดยหน่วยงานที่มีอำนาจดำเนินการตามพระราชบัญญัติอุ้มหายนั้นมีสี่หน่วยงานประกอบไปด้วยอัยการฝ่ายปกครองกรมสอบสวนคดีพิเศษและตำรวจซึ่งทั้งสี่หน่วยงานจะต้องทำงานร่วมกัน ด้านแฟนสาวของอดีตผู้กำกับโจ้ระบุว่าวันนี้ได้นำข้อมูลข้อเท็จจริงมามอบให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเพิ่มเติมจากเมื่อวานที่ผ่านมาหลังยื่นไปแล้วส่วนหนึ่งการที่ตนและครอบครัวของอดีตผู้กำกับโจ้เข้ามาร้องกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้หมายความว่าไม่มั่นใจในการทำงานของตำรวจแต่เพียงต้องการให้หลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติอุ้มหายเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้ได้ความชัดเจนทั้งสาเหตุการตายและกรณีถูกทำร้ายร่างกายจากผู้คุมเรือนจำรวมถึงความกดดันต่างๆเนื่องจากมองว่าภายในเรือนจำเป็นแดนสนธยาหากมีหน่วยงานรัฐหน่วยงานอื่นๆเข้ามาตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสและต้องการให้กระทรวงยุติธรรมดำเนินการย้ายผู้คุมคู่กรณีและผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมออกจากพื้นที่เพราะที่ผ่านมาทางครอบครัวได้ร้องเรียนกรณีผู้กำกับโจ้ถูกทำร้ายร่างกายมาแล้วแต่ไม่เคยได้รับการตอบสนองใดๆจากผู้บัญชาการเรือนจำ นอกจากนี้น้องสาวพร้อมแฟนสาวและทนายความยังกล่าวถึงกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเตรียมแฉสาเหตุการตายของอดีตผู้กำกับโจ้ในช่วงบ่ายวันนี้โดยอ้างว่าได้รับมอบหมายจากอดีตผู้กำกับโจ้ให้ดำเนินการนั้นยืนยันว่านายอัจฉริยะไม่ได้รับมอบหมายจากทางครอบครัวและทนายความให้ดำเนินการเรื่องดังกล่าวและไม่ทราบว่านายอัจฉริยะเป็นหนึ่งในสิบรายชื่อที่ได้เข้าเยี่ยมผู้กำกับโจ้ในเรือนจำหรือไม่แต่หากได้รับมอบหมายจริงคาดว่าเป็นคดีเก่าที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตแต่ไม่ใช่คดีการตายและคดีทำร้ายร่างกายอดีตผู้กำกับโจ้อย่างแน่นอน
เรียนพี่น้องสื่อนะครับ ก็วันนี้ท่านท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้มอบหมายให้ผมนะครับรองอธิบดีที่กำกับ กองกิจการอำนวยความยุติธรรมนะครับ แล้วก็รับผิดชอบเกี่ยวกับพรบ การป้องกันปราบปรามการ อุ้มหาย และกระทำให้บุคคลสูญหายนะครับ ซึ่งทางวันนี้นะครับญาติของผู้เสียชีวิตราย อดีตผู้กำกับโจ้นะครับก็ได้แก่ทางแฟนนะครับน้องสาวแล้วก็แม่แล้วก็มีทนายความ ได้มายื่น เอกสารนะครับเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเพื่อจะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเราไว้ตรวจสอบว่ามีการกระทำที่เกี่ยวข้องกับพรบที่ผมได้พูดถึงดังกล่าวหรือไม่อย่างไรนะครับก็ขออนุญาต อธิบายสั้นๆนะครับวันนี้ก็เราก็ได้รับฟังข้อเท็จจริงจากทางญาติเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนรายละเอียดขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับก็ขอให้ทางสอบถามทาง ญาติของผู้เสียชีวิตรายอดีตผู้กำกับโจ้ได้เลยนะครับ
ในฐานะที่เป็นเจ้าที่
ก็
DSI เนี่ยการที่ทำครอบครัวผู้กำกับโจ้ให้ข้อมูลเนี่ยมันจะไปประกอบในสำนวนไปถึงขั้นพัฒนาไปถึงเป็นคดีพิเศษอะไรเลยไหมท่าน
อ๋อวันนี้เราเราขอตรวจสอบ ในส่วนของ กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็คืออย่างที่ผมเรียนทราบก็คือพรบการป้องกัน และปราบปรามการทรมานและทำให้บุคคลสูญหายนะครับดังนั้นตรงนี้เราเพิ่งได้ข้อเท็จจริงจากทางญาติผู้เสียชีวิตนะครับขอนำมาตรวจสอบก่อนนะครับแล้วส่วนรายละเอียด การตรวจสอบแล้วจะได้ผลประการใดก็จะ ได้นำมาแจ้งให้ทราบอีกทีครับ
พรบอุ้มหายเนี่ยมันจะมาเข้าเงื่อนไขของ DSI เป็นคนทำหรือว่าตำรวจยังสามารถทำได้
คือคือจริงๆแล้วพรบฉบับนี้ได้ได้มีเขียนหลักการไว้เยอะมีตั้งแต่ จริงๆก็มีทั้งอัยการนะครับฝ่ายปกครองแล้วก็ DSI แล้วก็ตำรวจมีทั้งสี่หน่วยนะครับตรงนี้ขอ เอ่อนำรับไปตรวจสอบก่อนนะครับครับขออนุญาตแค่นี้ก่อนครับ
แต่แต่การที่ DSI มาขอตรวจสอบเนี่ยนะมันมันไป สอดคล้องกับตำรวจหรือว่ามันย้อนแย้ง
ไม่ใช่ DSI ขอตรวจสอบครับทางญาติผู้เสียชีวิตนะครับส่งเรื่องมาให้ DSI ดำเนินการตรวจสอบนะครับครับผมขอบคุณมากครับครับรายละเอียดถามจากไม่ไม่ไม่พันครับไม่เกี่ยวกันครับครับเป็นเป็นอำนาจหน้าที่ของ
แต่ตรงนี้
DSI ที่รับผิดชอบกฎหมายตัวนี้นะครับร่วมกับร่วมกับหน่วยงานอื่นด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ
แสดงว่ารายละเอียดที่มันเกิดขึ้นคือมันมีการซ้อมทรมานของผู้คุมจริงใช่ไหมคะท่าน
อ๋อเอ่อข้อเท็จจริงผมให้สอบถามกับทางญาติผู้เสียหายนะครับขอให้เป็นในสำนวนดีกว่า
แต่ หมายถึงว่าที่เรารับฟังมันมันมีข้อเท็จจริงนี้ไหมคะ
ก็ ก็เป็นประโยชน์ครับครับขอบคุณมากครับ
ทางครอบครัวเขา
วันนี้ก็ได้เอ่อมาบอกว่าข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะคะ ที่นอกเหนือจากเอกสารที่เคยยื่นไปก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันเป็นประโยชน์กับรูปคดีทวงความยุติธรรมให้พี่โจค่ะ
สิ่งที่ครอบครัวสงสัยก็คือในขณะที่ตำรวจทำเนี่ยยังไม่มั่นใจในเรื่องของการทำคดีจึงอยากให้ DSI เข้ามาร่วมสอบสวนด้วยไหมฮะ
เอ่อไม่ใช่ว่าใจไม่มั่นใจตำพี่พี่ตำรวจค่ะ แต่ก็มั่นใจด้วยแต่อย่างที่เคยบอกไปว่าในฐานะคนในครอบครัวใจอยากที่จะช่วยพี่โจให้ถึงที่สุดเลยนะคะอะไรที่ครอบครัวสามารถทำได้ก็อยากจะทำค่ะ
แสดงว่าอยากให้หลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ
ใช่ค่ะอยากให้หลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ
แต่ส่วนที่ครอบครัวยังติดใจตอนนี้ประเด็นหลักๆเลยเลยเรื่องของการตายเนี่ยใช่ไหมฮะ
ในเรื่องของการตายด้วยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการถูกรังแกด้วยค่ะถูกกลั่นแกล้งทำร้ายร่างกายแล้วก็ความที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก่อนหน้านี้ที่เคยร้องเรียนไปอะไรเงี้ย
แสดงว่ามีแรงจูงใจที่อาจจะกดดันตรงนี้เราเราพอ
อย่างที่หนูเคยบอกว่าพี่โจ้เนี่ยเขาทุกข์อยู่แล้วสองเดือนที่ผ่านมาที่ถูกกลั่นแกล้งรังแกเนี่ยมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคนเราไม่ได้ทำผิดเอาไปถูกขังอยู่ในนั้นถูกตัดอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันทุกข์อยู่แล้ว
แต่ประเด็นที่การแจ้งตำรวจไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังที่จะดำเนินการกับผู้กระทำผู้กำกับโจ้ใช่ไหม
ขอขออีกทีได้ไหม
หมายความว่าในส่วนที่มีการแจ้งความกับตำรวจไปแล้วในเรื่องของการเสียชีวิตว่ามีคนทำให้ผู้กำกับโจ้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังคงดำเนินการต่อ
ดำดำเนินการต่อได้ไหมคะ
อะ
ก็อยู่ระหว่างพนักงานสอบสวนกำลังสืบสวนสอบสวนพยาน
อะ
ขอขอถามในเรื่องเมื่อวานที่ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยออกเอกสารออกมาที่ชี้แจงเจ็ดหกข้อค่ะผมบอกว่าพี่โจ้ไม่ได้ถูกทำร้ายแล้วก็เหมือนแบบ เซ็นยินยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าเรื่อง
ค่ะ
ที่ไม่ให้สอบทางวินัยตรงนี้เราได้เห็นทราบหรือยัง
เดี๋ยวจะขออนุญาตตอบเท่าที่ตอบได้นะคะเพราะว่ากลัวว่ามันจะมีปัญหากับเรื่องสำนวนในคดีเลยนะคะ แต่จะบอกได้เลยว่าเรื่องข้างในเรือนจำเนี่ยมันเป็นแดนสนธยาเขาสามารถที่จะพูดหรือทำอะไรก็ได้นะคะ แต่เรื่องข้างนอกพี่โจ้ยังยืนยันที่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะถูกทำร้ายร่างกายและถูกกลั่นแกล้งจากผู้คุมจริงๆ
โดยโดยโดยจากหลายบุคคลไหมคะ
ร้องของเรายังเหมือนเดิมไหมที่ว่าอยากให้มีการย้ายผู้บัญชาการเรือนจำหรือว่าอยากจะให้มีการดำเนินคดีกับ ผู้คุมคนดังกล่าว
ค่ะความต้องการยังเหมือนเดิมค่ะวันนี้หนูต้องการให้ย้ายผู้บัญชาการเรือนจำท่านเผด็จขนาดนี้นะคะแล้วก็ ผู้คุมที่ชื่อนายสิทธิพรให้ออกจากเรือนจำไปก่อนเพราะกลัวว่าจะมีปัญหากับเรื่องการสืบพยานเพราะหนูเชื่อว่า เขาสามารถที่จะพูดหรือว่าทำอะไรก็ได้ขัดขวางการสอบหรืออะไรก็ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
มีหลักฐานจากผู้กำกับโจ้ที่เคยให้ข้อมูลและหลักฐานอะไรไว้ที่เราพอจะเอาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเคยมีไหม
อ๋อ
แจ้งไปแล้ว
มี
มีอะไรบ้างครับ
ให้ข้อมูลไปแล้วขออนุญาตไม่เปิดเผย
การการที่ไม่ได้เข้าไปถึงสองรอบนะครับว่าเดี๋ยว เรื่องการขออนุญาตทางเอกสารว่ามันเกี่ยวกับช่วงเปลี่ยนผัดเปลี่ยนผบเรือนจำนี่ใช่ใช่ไหม
จริงๆผบ.เรือนจำก็เปลี่ยนมาหลายครั้งนะคะไม่เคยมีปัญหานะคะเกิดขึ้นครั้งนี้
เดี๋ยวรอขอให้ก่อน
แสดงว่าตลอดเวลาที่ร้องมาเนี่ยก็คือไม่เคยรับได้รับการตอบสนองจากเรือนจำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเกี่ยว
ไม่เคยได้รับความเป็นธรรมค่ะใช่
สองครั้งที่เราไปร้องไปเนี่ย
เออสอบ
เราร้องมากี่ครั้งแล้วครับ
ร้องเรียนกับทางเรือนจำเหรอคะหนูส่งเอกสารไปสี่ครั้งแล้วค่ะ
ใช่ครับ สี่ครั้ง
ใช่ค่ะสี่
ไม่เคยได้รับตอบสนองอะไรเลย
ไม่เคยได้รับความเป็นธรรม
แล้ววันวันที่เข้าไปเยี่ยมคุณโจ้วันสุดท้ายน่ะตรงนั้นน่ะคุณโจ้ได้ให้ข้อมูลอะไรเป็นพิเศษไหม
เขาก็ยังยืนยันว่าให้รีบไปดำเนินการเรื่องคดีให้มีการดำเนินการให้มันแบบสอบปากคำเข้ามาสอบปากคำสอบถ้าเข้ามาไม่ได้ก็ดูว่าให้ทนายสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะจริงๆมันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วที่เขาจะสามารถแจ้งความอะไรก็แล้วแต่นะคะความจริงเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ไม่มีใครที่สามารถขัดขวางได้การที่มาขัดขวางแบบนี้คือต้องการที่จะปกปิดข้อเท็จจริงสำหรับหนู
โดยเฉพาะทำไมเอาเพื่อนร่วมรุ่นของคุณโจ้เข้าไปด้วยเนี่ย
อ๋อปกติเป็นรายชื่อเยี่ยมอยู่แล้วค่ะเป็นรายชื่อเยี่ยมเพื่อนๆก็ไปให้กำลังใจตามรายชื่อที่มีสิทธิ์เข้าเยี่ยมได้
อ๋อ
คนที่ไว้ใจใช่ไหม
คุณ
ใช่
เพื่อนร่วมรุ่นได้แนะนำอะไรกับคุณโจ้หรือว่าได้พูดคุยอะไรไหม
ก็ปกติให้กำลังใจ
ใช่ ใช่ค่ะปกตินักโทษจะสามารถเขียนรายชื่อที่บุคคลที่สามารถเยี่ยมได้สิบคนค่ะเพื่อนเขาก็เป็นหนึ่งในสิบนั้นที่สามารถเข้าเยี่ยมได้ถามสารทุกข์สุขดิบกันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องปกติ
วันสุดท้ายเราไปคุยกับโจ้เนี่ยเราคุยจะกี่นาทีเขากินอย่างนาน
วันวันศุกร์ใช่ไหมคะวันศุกร์หนูไม่ได้ไปค่ะเป็น
อ่ะอยู่อยู่อยู่กับโจ้นะ
น้องชายกับ
นานค่ะก็ต้องตั้งแต่เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะประมาณนึงก็คุย
แล้ว
ประมาณกี่ชั่วโมง
ให้กำลังใจ อืมอันนี้ขอขออนุญาตยังไม่ตอบ
การชี้แจงของแพทย์ เราพอที่จะรับได้ไหมกับข้อเท็จจริงในการเสียชีวิต
เดี๋ยวเรื่องการชันสูตรต้องขอให้พี่ทนายช่วย
การชันสูตรนะที่ที่ กระทรวงยุติธรรมนะครับ
อันนี้อันนี้ก็ต้องต้องรอรอการตรวจพิสูจน์ทางพยาธิวิทยาแล้วก็พิษวิทยาอีกทีนะครับเพราะว่ามันก็จะมีที่เขารอระยะเวลาอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับที่เราจะแจ้งเข้ามาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับ
เบื้องต้นเราให้น้ำหนักไหมกับการชี้แจงของ
อ๋อเรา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 ยังขอยังไม่ให้น้ำหนักนะครับเพราะว่ามันอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับและการตรวจทางนิติเวชนะครับผมขอให้ทุกอย่างเขาทางพนักงานสอบสวนรวบรวมก่อนดีกว่านะครับผม
หมอ สิ่งที่คุณหมออธิบายเนี่ยมันมันสอดคล้องหรือว่ามันมีเหตุและผลไหมกับการเสียชีวิตของคุณโจ้
นะ อ๋ออันนี้ผมยังขอขอไม่ให้ไม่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 ให้คำตอบนะครับเพราะว่าอันนี้มันอยู่กับต้องอยู่ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนนะครับที่เขาต้องรวบรวมพยานหลักฐานในส่วนของต่างๆนะครับทางด้านนิติเวชแล้วก็ การชันสูตรการอะไรเงี้ยครับรวบรวมก่อนนะครับผมอันนี้เรายังไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับผม
คุณทนาย
ขอขอไม่ให้ความเห็นทางด้านนี้ครับผม
แล้วแล้วผลกรณีของพยานหลักฐานที่ ที่ทางกรมราชทัณฑ์ออกมาบอกผ้าสีน้ำตาลขนาดสี่สิบเซนอะไรเงี้ย
อันนี้
นี้เราเห็นตรงไหม
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับผมนะครับ
เราเราเชื่อไหมเราเชื่อไหม
เอ่ออันอันนี้ความความเชื่อไม่เชื่อผมผมก็ยังไม่ตอบนะละกันนะครับเพราะว่ามันตอนนี้ทางที่เก็บพิสูจน์พยานหลักฐานเขาได้เก็บไปแล้วนะครับผม
เขาได้แจ้งไหมว่าถ้าคุณ นำการตรวจได้มา
ต้องต้องรอต้องรอทางเขาแจ้งมาดีกว่านะครับผม
ณเวลานี้เราจะไม่ได้รับ
ใช่ครับผมเขาเขามีการเก็บรวบรวมหลักฐานไปแล้วนะครับมีต้องไปตรวจอีกทีหนึ่ง
ก่อน ขออนุญาตญาติ
นะครับ
ก่อนหน้านี้สามปีที่แล้วทางด้านของญาติเคยนำผ้าขนหนูสีชมพูขนาดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนเข้าไปให้ กับโจ้ไหมคะ
เข้าไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
มีการเบิกซื้อมาก่อนหน้านั้น
เออปกติของข้างนอกเราจะไม่สามารถเอาเข้าไปให้เขาได้ค่ะมีแต่ฝากเงินถ้าเขาอยากซื้ออะไรเขาก็จะไปกด
แต่เรา
หักกับบัญชีบัตรของเขาค่ะของข้างนอกจะเข้าไม่ได้
ก็คือ หมายความว่าซื้อข้างในซื้อได้ใช่ไหมครับ
ซื้อซื้อของได้ตามรายการที่เขาสามารถซื้อได้แต่พี่โจ้จะกดอะไรทางข้างนอกก็ไม่ทราบ
อันนี้ขอถามด้วยความเคารพนะคะว่าตอนที่อยู่ที่แดนเจ็ดกับแดนห้าค่ะพี่โจได้มีการเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต
ไม่มีค่ะยาปรับสารเคมีในสมองคือพวกเอ่อซึมเศร้าหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะไม่มี
พวกแพนิควิตกกังวลไม่ได้ใช้ยาเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มียา
เพราะมันมีรายงานข้อมูลว่าคุณโจเองมีการเบิกใช้ยาตัวนี้แล้วเจ้าที่ต้องเอายาไปให้อ่ะ
เอ่อยาที่ทานเนี่ยปกติเป็นยานอนหลับค่ะไม่ใช่ยาที่ทำให้สมองผิดปกติหรืออะไรก็แล้วแต่
ยานอนหลับเพราะว่าความเครียดนอนไม่หลับนี่ต้องใช้ไหมคะ
อืมปกติอยู่ข้างนอกก็
เดี๋ยวเอกสารนะครับ
ค่ะ
ก็คือมันจะมีข้อมูลระบุว่ากับโจ้เขาแบบมีการลงลายเซ็นว่ายุติการสอบสวนเรื่องทำร้ายร่างกาย
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยไปดูเอกสารหลักฐานอะไรต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
มันเคยเคย ราชเคยเอามาโชว์ให้เห็นว่ามีการลงนาม
นะ อืม ครับผมอันนั้นนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผม
ไม่ชัดเคย
และและที่ที่ที่มีเจ้าที่โทรมาขอให้มีการถอนฟ้องหรืออะไรเนี่ยตรงนั้นน่ะมันมีจริงไหม
ไปไปไปดูทาง เขาให้รวบรวม อันอันนี้ยังยังไม่ขอตอบนะครับผมเดี๋ยวทางเอ่อ ตอนนี้เขาจะมีการสอบข้อเท็จจริงกันอยู่นะครับของทางท่านเอ่อท่านทางตำรวจทางอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นขอเป็นข้อมูลที่เขารวบรวมกันก่อนละกันนะครับผม
รวมทั้งลองลองลองเชนลองเชนลองเชนระบุว่าคุณโจ้จะไม่ตายฟรีเนี่ยมันสะท้อนอะไรไหม
นะนะแล้วขออนุญาต โอ้อันอันนี้ไม่ทราบอันนี้เป็นความเห็นของท่านด้วยนะครับผมเราเราขอยังยังไม่ให้คำตอบนะครับขออนุญาตขออนุญาต
ที่เพื่อนร่วมรุ่นบอกว่ามีการกดดันตัวของผู้กำกับโจ้ครับพอจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในเรือนจำใช่ไหมครับที่มีความกดดัน
ก็เป็นเรื่องที่ถูกกลั่นแกล้งรังแกแล้วก็เป็นสิ่งที่เราพยายามร้องเรียนมาตลอดสองเดือน
ครับ
ความความกด
แม้กระทั่งไปไปอยู่แดนห้าก็ยังโดนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ความกดดันเนี่ยเป็นบ่งบอกถึงทำให้คุณโจ้เนี่ยต้องฆ่าตัวเองเลยไหม
อย่างที่หนูบอกค่ะการที่ถูกลงโทษโดยไม่มีความผิดอย่างไรก็ถูกอยู่แล้วค่ะ
ถามเรื่อง
นะขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้ไป
มุมมองการการตั้งทนายจากภายนอกอะครับว่า
ครับ
อย่างราชการบอกว่ามันจำนวนผู้ต้องขังหกพันถ้าต่างคนต่างตั้งจะวุ่นวายเนี่ยมองว่ายังไงครับส่วนตัวว่า ให้ความเป็นธรรมกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของตรงไหนนะครับ
ที่ทางราชการบอกว่า ต้องขังตั้งทนายมอบทนายให้เป็นแจ้งความ แล้วก็แบบว่าต่างคนต่างแจ้งความจะวุ่นวาย
ขั้น ขั้นตอนผิดนะ ขั้นขั้นตอนของทนายไม่ครบถ้วนในกระบวนการของเรือนจำที่ไม่ไปแจ้งผบ.ก่อนแต่คุณกลับไปแจ้งตำรวจเลย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยนักโทษมี หกพัน กว่าคน มันก็จะทำให้วุ่นวายในเรือนจำฉะนั้นเนี่ยทางทางคุณโจ้เนี่ยผิดขั้นตอน
อันนี้ต้องไปดูระเบียบของทางราชทัณฑ์อีกทีนะครับผมนะครับอันนี้แต่ว่าก็คือเราก็ทำหนังสือมอบอำนาจไปตามปกตินะครับ
เมื่อวานรองเชนให้สัมภาษณ์นะคะว่ามันต้องมีหนังสือจากโรงพักไปที่ผบเรือนจำก่อนแล้วผบเรือนจำถึงจะอนุให้เข้าไป มันมีหนังสือจากโรงพักไปบ้างไหมคะ
ที่จะเข้าไปสอบสวนใช่ไหมครับ
ใช่
มีมีมีจากเจ้าพนักงานสอบสวนเข้าไปอยู่ครับผม
แต่ผบก็ไม่ได้อนุให้เข้า
ครับผม
แสดงว่าไอ้สองหน่วยงานเนี่ยต้องมีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่พูดโกหก
อันอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตขอขอขออนุญาตก่อนนะครับ
แสดงว่าญาติมีการร้องทางเรือนจำไปแล้วตอนที่มีเรื่องยังไม่ไม่แจ้งความร้องเรือนจำก่อนใช่ไหมครับ ร้องก่อนไหมครับ
ร้องก่อน
แต่เรือนจำไม่ตอบสนองอะไรเราเราถึงไม่แจ้งความครับ
ตั้งแต่ยุคท่านสุนทรศิลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวนะครับสวัสดีครับ
คุณอัจฉริยะจะมาให้ข้อมูลเปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตของกับโจ้คือบอกว่าได้รับมอบอำนาจจาก กับโจ้ทางครอบครัวรู้เรื่องไหม
ไม่ทราบ
ไม่ได้รับมอบอำนาจจากพี่โจ้หรือไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
เราไม่ได้มอบหน้าให้ใครทำใช่ไหม
ไม่ค่ะมีแค่พี่โยคนเดียว
ทางนี้ที่ทางครอบครัวรู้
แต่ว่ายืนยัน
อัจฉริยะมีหนึ่งเป็นหนึ่งในสิบรายชื่อที่ได้เข้าเยี่ยม
จำไม่ได้เหมือนกันค่ะว่าสิบรายชื่อนั้นมีใครบ้างที่สามารถเยี่ยมได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของข้างในค่ะว่าพี่โจเขาจะเขียนชื่อใครบ้าง
แต่เราไม่เคยมีการพูดคุยกับตัวของ
ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันพี่เขาก็
ไม่เคยแต่งตั้งอะไรเขาเป็นอะไร
อาจจะเป็นเรื่องเรื่องก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
เรื่องอะไร
จำเมื่อนานมาแล้ว
เป็นเรื่องคดีรถที่สูญหาย
แต่ว่ามันนานแล้ว
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวนะครับผมเดี๋ยวผมมีมีธุระต่อนะครับครับขอบคุณนะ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 ครับ อันนี้เดี๋ยวไปไปวัดกันต่อ